ใน vlog นี้นะคะมิ้นจะขอพาทุกคนไปเที่ยวที่ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำจังหวัดสมุทรสาคร ที่นี่นะคะก็ตั้งอยู่ที่ตำบลโคกขาม อำเภอเมืองสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร ค่าเข้าชมฟรีค่ะ เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา 10 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ส่วนวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็เปิดให้บริการเวลา 10 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา จะปิดทุกวันพุธแล้วก็วันพฤหัสที่ 3 ของเดือนค่ะ ในวันที่มิ้นมานะคะ ก็เป็นวันศุกร์ค่ะ มิ้นมากับคุณปู่คุณย่าแค่ 3 คนนะคะ ทีแรกคิดว่าจะมากันแบบเหงาๆเพราะว่าเรามาวันธรรมดาอาจจะไม่ค่อยมีคนสักเท่าไหร่ แต่พอมาถึงจอดรถปุ๊บ มิ้นก็เจอรถบัสหลายคันเลยค่ะ ทางโรงเรียนเขาได้พาเด็กๆมาทัศนศึกษากัน ซึ่งเป็นเด็กๆประถมนะคะ ตั้งแต่ป.1 ถึงป.3 ความเหงาก็ได้หายไปเป็นปลิดทิ้งค่ะ เพราะว่าเด็กๆ energy ดีมากโวยวายกันสุดๆจริงๆมิ้นเข้ามาที่นี่ครั้งหนึ่งเมื่อหลายปีมาก่อนนะคะ ตอนนั้นมิ้นอยู่ประถมได้ยังตัวน้อยๆอยู่เลย ซึ่งก็แปลกใจค่ะ เพราะว่าตอนนั้นเขาเพิ่งเปิดใหม่ เปิดให้เข้าชมฟรี และตอนนี้ก็เปิดมาเป็น 10 ปีแล้วก็ยังให้เข้าชมฟรีอยู่ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่อยากจะมาดูสัตว์น้ำมาดูสัตว์ทะเล แต่ว่ามีทุนทรัพย์น้อย หรือว่าไม่อยากเสียค่าใช้จ่ายเยอะเนี่ย ที่นี่ก็ถือว่าดีงามมากๆค่ะ เพราะว่าเขาก็มีการเปิดแอร์แล้วก็มีสัตว์น้ำหลากหลายสายพันธุ์ให้เราได้ศึกษาดูงานกันนะคะ ถ้าตามความคิดเห็นส่วนตัวของมิ้นนะคะ มิ้นคิดว่าที่นี่ควรเก็บค่าเข้าประมาณ 20 บาทถึง 50 บาทค่ะ เพื่อจะได้นำค่าใช้จ่ายตรงนี้ไปเป็นค่าบำรุงรักษาสถานที่ ค่าดูแลสัตว์น้ำต่างๆ จากประสบการณ์ที่มิ้นเคยไปอควาเรียมมาหลายที่เนี่ย บางที่เขาก็เก็บค่าใช้จ่ายน้อย บางที่ก็เก็บเยอะนิดนึงค่ะ ก็ดูตามความเหมาะสมไปนะคะ ซึ่งมิ้นคิดว่า 20 บาทถึง 50 บาทเนี่ยก็เป็นราคาที่ไม่มากไม่น้อยจนเกินไปค่ะ ทำให้คนที่มาท่องเที่ยวเนี่ยยังสามารถมาท่องเที่ยวได้อยู่ และทางสถานที่ก็จะมีเงินบำรุงรักษาด้วยค่ะ สัตว์น้ำที่นี่นะคะ ก็จะถูกจัดแสดงโชว์แยกเป็นล็อกๆไปค่ะ ซึ่งตู้กระจกแต่ละล็อกนะคะ ที่ดีมากๆเลยก็คือ เขาจะมีป้ายติดไว้บนตู้ค่ะว่าสัตว์ที่เรากำลังดูอยู่คือ สัตว์ชนิดไหน ชื่ออะไร ชื่อภาษาไทย ชื่อภาษาอังกฤษ แล้วก็จะมีการบอกลักษณะนิสัย แล้วก็ประวัติอย่างคร่าวๆด้วยค่ะ เป็นการให้ความรู้ไปในตัวนะคะ ถึงจะไม่มีไกด์แต่การที่เราได้อ่านข้อมูลบนป้ายเนี่ยก็ทำให้เราได้รับความรู้เช่นกันค่ะ มิ้นจะขออนุญาตตัดเสียงเด็กๆออกนะคะ เพราะว่าน้องๆคุยกันเสียงดังเจียวจ้าวมากๆ ถ้าทุกคน ฟังเสียงน้องๆอย่างเดียวนั้น ทุกคนอาจจะไม่รู้เรื่องนะคะ เพราะว่าน้องๆคุยกันเก่งสุดๆ เจี๊ยะแจ้วกันมากๆเลย มิ้นจะขออ้างอิงข้อมูลจากทางเว็บไซต์ของ travel.trueid.net นะคะ เพื่อเป็นความรู้ให้กับทุกคนค่ะ ไฮไลท์ของศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำจังหวัดสมุทรสาคร หรือว่าที่ทุกคนรู้จักกันในนามของอควาเรียมสมุทรสาครนะคะ ภายในจะมีการจัดแสดงปลาและสิ่งมีชีวิตทางทะเลต่างๆ ทั้งแบบที่อยู่ในตู้สี่เหลี่ยม แล้วก็แบบแท้งกลมนะคะ ซึ่งไฮไลท์ของที่นี่ค่ะ เป็นสิ่งที่ทุกคนห้ามพลาดเลยนะคะ ก็เป็นรูปปั้นวาฬวูด้า ที่อยู่ข้างหน้าตอนที่เรามาถึงค่ะ ใครมาถึงเนี่ยก็ต้องถ่ายรูปเซลฟี่กันหรือว่าเก็บบรรยากาศด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลย มีขนาดความสูงถึง 17 เมตรค่ะ ตอนนั้นที่มิ้นเคยมาตอนเด็กๆเนี่ยน้องก็ยังมาอยู่ แต่ว่าตอนนี้น้องก็ได้ร่วงโรยไปตามกาลเวลา ก็มีความเก่านิดนึงนะคะ ซึ่งวาฬบรูด้าก็เป็นสัญลักษณ์ของเจ้าแห่งสมุทรท้องทะเลในน่านน้ำไทยเลยค่ะ นอกจากรูปปั้นวาฬบรูด้าที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่แล้วนะคะ เขาก็ยังมีทางเดินอุโมงค์ใต้น้ำไปจนถึงการโชว์การแสดงให้อาหารปลาค่ะ โดยสัตว์ที่จัดแสดงในตู้นะคะ ก็จะมีมากกว่า 100 ชนิดเลย ทั้งฉลามกบ ปลาไหลมอเล่ ปลาตะกรับลายบ้าง ปลาผีเสื้อนกกระจับ กระเบนทองจุดฟ้า ปลาเก๋า กระพงแดง ปลาช่อนทะเล ปลาสิงคโปร์แองเจิล ปลาบู่หน้าผี และบ่อเต่าเป็นต้นค่ะ ซึ่งมีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แค่พูดเนี่ยก็รู้สึกว่าเหนื่อยแล้วนะคะ ถ้าสำหรับใครที่เป็นคนกรุงเทพนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลไปค่ะ เพราะว่าที่นี่ก็เป็นที่เที่ยวที่ค่อนข้างใกล้กรุงเทพมหานครด้วยนะคะสำหรับมิ้นที่เป็นคนราชบุรีเนี่ยก็เดินทางได้ง่ายเดินทางได้สะดวกค่ะ เพราะว่าก็ไม่ไกลจากราชบุรีเท่าไหร่เหมือนกันค่ะ ใครที่อยากจะมาดูสัตว์น้ำกับเพื่อนกับแฟนหรือว่ากับครอบครัวเนี่ยก็สามารถมาเที่ยวพักผ่อนกันได้นะคะ เพราะว่าเขาเปิดแทบทุกวันเลยยกเว้นเฉพาะวันพุธแล้วก็วันพฤหัสที่ 3 ของเดือนเท่านั้นค่ะ ดังนั้นก็เปิดให้บริการทุกวันเลยนะคะ เข้าชมฟรีแบบนี้ แล้วก็มีอาหารที่ขายด้านนอกด้วยค่ะ อาจจะมีร้านไม่เยอะมาก แต่ว่าถ้าทุกคนมาก็มีของให้กินนะคะ ทั้งน้ำดื่ม น้ำปั่น แล้วก็มีเป็นกล้วยทอดค่ะ ตอนที่มิ้นซื้อมานะคะ มีข้าวคลุกกะปิอีก ก็มีหลายอย่างทุกคนได้เลือกสรรกันค่ะ สัตว์ที่นำมาจัดแสดงโชว์ก็ถือว่ามีเยอะจริงๆนะคะ เพราะว่ามิ้นเดินมาเกือบจะ 5 นาทีแล้วก็ยังเดินดูไม่ครบเลยค่ะ คือสำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวพักผ่อนก็ขอแนะนำเลยค่ะ เพราะว่าเป็นสถานที่ที่ไม่มีค่าเข้า ใกล้กรุงเทพ มีที่จอดรถ แล้วก็มีอาหารขายด้วยนะคะ แล้วการมาดูสัตว์น้ำเนี่ยก็เป็นอะไรที่เพลินหูเพลินตาดีเหมือนกัน เพราะว่าตอนเด็กๆนะคะมิ้นเป็นคนที่ชอบเล่นเกมปลากินปลาค่ะ เล่นในโน้ตบุ๊กในคอมของโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีปลาบางชนิดค่ะที่มัน อยู่ในเกมพวกนั้นด้วย แล้วคือพอได้เห็นปลาในเกมมาโลดแล่นในชีวิตจริงเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจอยู่เหมือนกัน นี่ค่ะตัวนี้เลยปลาสิงโตนะคะ มิ้นเคยเล่นแล้วตอนนั้นมันเป็นสีเขียว คือเป็นอะไรที่แค้นมากเพราะว่ามิ้นโดนปลาสิงโตกินค่ะ ในเกมนะคะ ยังไม่ได้เกม จากทริปก่อนหน้านี้ที่ไปเดินเที่ยวสวนป่าชายเลนทูลกระหม่อมที่ชะอำนะคะ ตอนนั้นไปเดินตอนเที่ยงแล้วแดดร้อนจัด ตัดภาพมาตอนนี้มาเดินที่นี่ตอนเวลาเที่ยงเหมือนกัน แต่ว่าอยู่ในห้องแอร์แล้วก็ได้ดูสัตว์น้ำ ตอนนั้นเป็นป่าชายเลนเป็นสัตว์น้ำเหมือนกัน ก็คือความแตกต่างแบบสุดๆเลยค่ะ เหมือนนรกกับสวรรค์ ซึ่งถามว่าดีทั้งคู่ไหม ดีทั้งคู่ค่ะ แต่ถ้าเราชอบแบบไหนก็คือชอบแบบเย็นๆนะคะ แต่ว่าด้วยความสนุกคนละแบบ ชีวิตของเราก็ต้องมีทั้งร้อนและหนาวค่ะ แต่อย่าไปร้อนหนาวพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวจะเป็นไข้เอา เดินมาสักพักมิ้นก็ถึงอุโมงค์ใต้น้ำไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เย้ คือใช้เวลาเดินสักพักใหญ่เลยนะคะ นี่ค่ะมีปลาหลากหลายสายพันธุ์มิ้นก็จะพยายามถ่ายมุมช้อนให้ทุกคนได้เห็นกันนะคะว่า ปลาที่เขานำมาจัดแสดงโชว์เนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายขนาดไหน คือมันอลังการงานสร้างแล้วก็น่าตื่นตาตื่นใจมากค่ะทุกคน ย้ำนะคะว่านี่เข้าฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย แต่มันแบบโอ้โห น่าตื่นเต้นมาก วันนี้มิ้นก็แต่งหน้าแบบจัดเต็มเลยนะคะ ขอเซลฟี่กับน้องปลาสักหน่อย อันนี้ ตาหอยแครงค่ะ สีส้มแบบนี้ถ้าสมมติมิ้นทาเนี่ย เพื่อนๆกับพี่ก็จะแซวนะคะว่าเหมือนตาหอยแครง นี่มีปลาหลายชนิดเลยค่ะ เมื่อกี้ก็มีคุณพี่คนหนึ่งนะคะ มาขอให้มิ้นถ่ายรูปให้ค่ะ เพราะว่าเขามากับหลานนะคะ เขาบอกว่ามากันป้าหลานแล้วหลานเขาถ่ายรูปไม่ค่อยชัดก็เลยขอให้มิ้นถ่ายรูปให้มิ้นก็เลยถ่ายให้เป็น10รูปเลยค่ะ แล้วตอนนี้มิ้นก็ใกล้จะเดินออกจากพิพิธภัณฑ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะก็จะถึงทางออกแล้ว อันนี้ก็เป็นตู้ปลาตู้สุดท้ายค่ะ ซึ่งคุณปู่กับคุณย่าก็รอมิ้นอยู่ที่ด้านนอกนะคะกำลังนั่งรอกันอยู่เพราะว่ามิ้นถ่ายคอนเทนต์ก็เลยใช้เวลานานกว่าค่ะ ตอนนี้มิ้นก็ออกมาด้านนอกแล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้เขาก็จะมีบ่อแมงดาให้ทุกคนได้ดูกันด้วยค่ะ มิ้นก็จะขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกัน ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้มิ้นด้วยนะคะ ทริปหน้ามิ้นจะไปไหนรอติดตามได้เลยค่ะ